ทุกคนนะคะ อดไม่ได้ที่จะมาแบ่งปัน หัวข้อวันนี้นะทุกคนมาจากหนังสือเล่มนี้ มันกลับหลังนิดนึงเนาะ อรุณสวัสดิ์มหัศจรรย์หนังสือของอาจารย์บัณฑิตค่ะทุกคนโอ้โหได้รับแล้วดีใจจังเลยนะคะ วันนี้ทุกคนแค่เปิดดูก็แบบโอ้โห หนังสือนี้โคตรมีคุณค่าเลยหนังสือนี้โคตรดีเลยทุกคนแค่ดูแค่ เขาเรียกว่าดูแค่สารบัญเองนะดูแค่ไม่ถึงสารบัญด้วยซ้ำข้างในอ่ะเปิดมาเกี่ยวกับผู้เขียนก็มีรูปอาจารย์บัณฑิตเอาวิธีเปลี่ยนวาจาคุณให้เป็นประกาศสิทธิ์ทุกคนโอ้โหสุดยอดมากครูเปิดแค่หน้าแรกครูก็ว้าวแล้วทุกคนแล้ววันนี้นะคะสิ่งที่ครูเอามาแบ่งปันเพื่อนๆก็คือสิบสองวิธีที่ทำให้คุณชนะในตอนเช้าว้าวทำไมถึงต้องชนะตอนเช้าทุกคน อารมณ์แรกหรือ vibration ช่วงแรกคลื่นพลังงาน ช่วงแรกตอนเช้าคือตอนเช้าสำคัญที่สุด ช่วงเช้าที่เขาเรียกว่าเป็นเวลานาทีทองหรือเป็นเวลาเศรษฐีนั่นแหละเราจะต้องอยู่ใน vibration ที่สูงที่ดีถูกไหมฉะนั้นการที่เราจะเป็นคนที่มี vibration ที่สูงที่ดีทำยังไงอ่ะเพราะ vibration แบบนี้หรือพลังงานสูงแบบนี้มันคือพลังงานแห่งการดึงดูดในสิ่งที่เราปรารถนาเป็นพลังอ่าเป็นพลังงานแห่งการดึงดูดแห่งความมั่งคั่งฉะนั้นวันนี้นะทุกคนครูเอามาจากหนังสือเล่มนี้เลยอรุณสวัสดิ์มหัศจรรย์นะคะทุกคนนะหนังสือของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะทุกคนโอ้โหหนังสือแบบดีมากครูมาแบ่งปันทุกคนฟรีนะคะ หนังสือเล่มนี้ตอนที่ครูซื้อก็ รู้สึกจะพันเก้าเก้าสิบนะคะเล่มนี้นะ นะคะสิบสองวิธีหรือสิบสองกิจกรรมที่อาจารย์บัณฑิตบอกไว้ทุกคน ทำยังไงเราถึงจะเป็นคนที่ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในทุกๆวันฉะนั้นเวลาตื่นนอนตอนเช้าหรือช่วงเช้าจึงเป็นเวลาที่สำคัญที่สุดถ้าเราพลาดในตอนเช้านั่นหมายถึง พลังงานของเราคลื่นพลังงานของเรามันจะสูงไม่ได้ถูกไหมถ้าพลังงานของเราต่ำนั่นหมายถึงเรากำลังดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามานี่คือเหตุผลในการที่เฮ้ยทำยังไงเราถึงจะรักษา vibration ของเราได้นะคะนั่นคือ ในหนังสือเล่มนี้ที่อาจารย์บัณฑิตบอกว่าอรุณสวัสดิ์มาอะอรุณสวัสดิ์มหัศจรรย์ก็คือ สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นในตอนเช้านั่นเองว่าเราทำได้ยังไงโอ้โหเอาไหมคะทุกคนสิบสอง สิบสองนะไม่ใช่สอง สิบสองวิธีอ่ะเดี๋ยวมาบอกกัน ก่อนอื่นนะทุกคน ภาพชัดเสียงชัดไหมบอกหน่อยนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปนะทุกคนกดแชร์ไปแบ่งปันเพื่อนๆแบ่งไปแบ่งปันทุกคนที่ ยังไม่มีโอกาสได้ซื้อแล้วกันนะคะไม่มีโอกาสได้ซื้อครูก็ไม่รู้ว่าขายหมดหรือยัง <laughs> นะคะไม่รู้ว่าอาจารย์บัณฑิตขายหมดหรือยังขายดีมากทุกคนนะคะ โอเคอ่ะขอเช็คภาพเช็คเสียงสักครู่แล้วขอแชร์แป๊บหนึ่งนะ ทุกคนช่วยกันแบ่งปันนะสิบสองวิธีเนี้ยมันจะเป็นวิธีที่ทำให้เราอ่ะเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาลเลยถ้าเราลงมือทำนะเงื่อนไขคือเราต้องลงมือทำนะคะต้องลงมือทำตามคนสำเร็จเท่านั้นถ้าเราไม่ลงมือทำชีวิตเหมือนเดิมนะคะ โอเคไหม อ่ะขออนุญาตแชร์สักครู่เดียวนะคะทุกคน อ่ามาไหมมาไหม แป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> อาจารย์บัณฑิตก็ไลฟ์หรือว่ารีรันไม่รู้ <laughs> มาพร้อมกันเลย มาพร้อมมาพร้อมกับครูบาอาจารย์เลยเชียว ทุกอย่างดีนะคะไม่ว่าจะทำอะไรทุกอย่างดีเสมอสวัสดีค่ะอ่าสวัสดีน้องอุนิชภามามาเอาสิบสองวิธีกันนะคะจากหนังสือเล่มนี้เป็นวันแรกนะคะที่ครูเอามาแบ่งปันนะ ครูได้รับหนังสือเล่มนี้มาอ่า สองอ่า ถึงสามวันไหมสองสามวันที่ผ่านมาทุกคนนะคะ แต่ยังคือแค่เปิดดูเฉยๆยังไม่ได้อ่านแต่รู้ว่า มันแพงอยู่แล้วนะคะ เนื้อหาดีอยู่แล้วแป๊บนึงนะทุกคนครูขอแชร์ก่อน กดแชร์ไม่ไปอ่ะ <laughs> กดแชร์ไม่ได้ทุกคนจะได้เรียนไหม แป๊บนึงนะคะ อ่ะไม่ได้เดี๋ยวขอไปกลุ่มไลน์สักครู่นะทุกคนใจเย็นๆสักครู่ สักครู่สักครู่นะคะ เลยต้องคัดลอกลิงก์ไปวาง ครูอยากให้ทุกคนได้ ได้ตื่นรู้ตระหนักรู้เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ทุกคนเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ เราทุกคนทำได้โดยที่เราไม่ต้องใช้เงินน่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์อยู่แล้วนะคะ เราไม่รู้ว่าในตัวเราอ่ะมีสิ่งที่มหัศจรรย์เยอะแยะมากมายเราไม่รู้เราไม่รู้วิธีการใช้ น่าเสียดายนะสำหรับคนที่ไม่รู้อ่ะ สักครู่นะทุกคนขออนุญาต ขออนุญาตหนึ่งนาที อุ้ย สวัสดีเพื่อนๆทาง TikTok ด้วยนะคะ ขอเวลาอีกแป๊บหนึ่ง โอเคมา ขออภัยนะทุกคนที่ต้องก้มหน้าก้มตาแชร์นิดนึงครูอยากจะแบ่งปันนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะทุกคนค่ะวันนี้หัวข้อวันนี้นะสิบ อะไรนะสิบสองวิธีที่ที่ทำให้คุณชนะตอนเช้าใช่ไหมหัวข้อแบบนี้หรือเปล่านะคะ เป็นหนังสือจาก หนังสือของอาจารย์บัณฑิตนะคะ อรุณสวัสดิ์มหัศจรรย์นะคะ หนังสือเล่มนี้ดีมาก แค่ครูดูแค่สารบัญแล้วครูก็เปิดดูคร่าวๆโอ้โห มีคำพูดที่มหัศจรรย์เยอะแยะมากมายทุกคนนะ มันเป็นคำพูดโปรแกรมจิต หนังสือเล่มนี้เป็น เป็นการที่เราฝึก self-talk เป็นการเป็นการพูดโปรแกรมจิตเพื่อให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการนะ ต้องการความมั่งคั่งใช่ไหม เราต้องพูดยังไง และการที่เราจะได้มันมา นั่นหมายถึงในตอนเช้าในทุกๆวัน เราจะต้องอยู่ในพลังงานที่ดี พลังงานที่สูง vibration ที่สูงเท่านั้นนะคะ แล้ว เราจะ อยู่ใน vibration ที่ดีได้ยังไงทุกคน วันนี้ครูมาส่งต่อทุกคนนะคะ กับ สิบสอง วิธีนะคะ อ่ะ เริ่มเลยทุกคน อันดับแรกนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง ก็คือการทำสมาธิ มีใครที่ทำสมาธิในทุกๆเช้าบ้างนะคะ เราทำทำสมาธิห้า ห้าถึงสิบห้า นาทีพอแล้วนะคะ ทำสมาธิ ห้าถึงสิบห้า นาทีพอแล้ว ขณะที่ทำสมาธิทุกคน นะคะ อย่านั่งแค่สมาธิ อย่าแค่แบบดูแค่ลมหายใจตัวเองนะ เราสามารถที่จะ manifest หรือเสกได้เลย เสกในสิ่งที่เราต้องการจินตนาการในสิ่งที่เราต้องการได้ นั่นคือข้อที่หนึ่งนะทุกคน คือทำสมาธิ ห้าถึงสิบห้า นาทีทุกคน อ่ะ ข้อที่สองก็คือขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งนะคะ ขอบคุณทุกอย่างตั้งแต่ ขอบคุณลมหายใจนะ ที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ ขอบคุณร่างกายของฉันนะ ที่แข็งแรงสมบูรณ์ ขอบคุณนะ ขอบคุณอวัยวะทั้ง สามสิบสอง ประการที่เธอทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม เซลล์ทุกเซลล์ของฉันแข็งแรง ขอบคุณที่นอนของฉันนะ ที่นอนแบบโอ้โหโคตรสบายเลย หลับสบายทั้งคืนตื่นเช้าขึ้นมาโคตร สดชื่น รู้สึกดีจังเลย ขอบคุณห้องนอนของฉัน ขอบคุณเสื้อผ้าที่ฉันใส่นะ ขอบคุณบ้านที่ของฉัน บ้านที่แสนอบอุ่น ขอบคุณรถยนต์ของฉันนะ ที่นำพาฉันไปในทุกๆที่ด้วยความปลอดภัย เห็นอะไรก็ขอบคุณค่ะทุกคน นี่คือสิ่งที่เราทำได้เลยในทุกๆเช้านะคะ การที่เราจะมี vibration ที่สูงที่ดี เราจะต้องทำสิ่งเหล่านี้ ข้อแรกบอกไปแล้วคือทำสมาธิ ข้อที่สองคือขอบคุณ ขอบคุณให้เยอะที่สุด ไม่ใช่ขอบคุณแค่ตอนเช้านะ แต่ตอนเช้าเราขอบคุณอยู่แล้ว ระหว่างวันก็ให้ขอบคุณได้ ขอบคุณเลย นะคะ ขอบคุณได้เลยทุกคน นั่นคือสิ่งที่จะทำให้เรายก vibration ของเราขึ้น สูงๆ แล้วเราจะดึงดูดในสิ่งที่เราต้องการได้ง่าย มันจะมาเลยนะคะทุกคน โอเคไหม ข้อถัดมาทุกคน ข้อข้อถัดมาก็คือ เอ่อสร้างสรรค์ในความหมายตรงนี้อาจารย์บัณฑิตก็บอกว่าให้เราเขียน เล่นดนตรีวาดรูปนะคะ อาจารย์บัณฑิตบอกว่าผมทำแทบทุกเช้าเพราะอาจารย์เขาเป็นนักดนตรีเนาะ เขียน เล่นดนตรีอ่ะการเขียนครูให้ก็ได้ทุกอันนี้เป็นของของที่แพงนะ การเขียนทุกๆเช้าเราควรเขียนอะไรอ่ะมีใครรู้บ้างในทุกๆเช้าเราควรเขียนอะไร มีใครรู้บ้างข้อนี้แพงมากเลยนะ นะคะ ทุกๆเช้าสิ่งที่เราควรเขียนคือ เป้าหมายของเราเองค่ะสิ่งที่เราต้องการค่ะเขียนเลยค่ะ เจ็ดอย่างสิบอย่างอยู่ที่เรานะคะเขียนเลยในตอนเช้านะคะนี่คือการสร้างสรรค์นะคะ การเขียนจะเป็นการเชื่อมต่อกับมหาปัญญา อืมนี่คือสิ่งที่อาจารย์บัณฑิตบอกนะคะข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่แล้วนะในตอนเช้าอยู่กับธรรมชาติ ใครที่ในตอนเช้าเนี่ยนะคะตื่นขึ้นมานั่งสมาธิขอบคุณทุกสรรพสิ่งแล้วแล้วได้ออกไปออกกำลังกายข้างนอกโคตรสุดยอดเลย เพราะการออกกำลังกายตอนในตอนเช้าดีมากๆเลยนะทุกคนเราไปสูดอากาศที่บริสุทธิ์เราไปรับ vibration ธรรมชาติที่มันดีอยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่ถ้าใครทำได้แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ทำตอนเย็นเหมือนครูครูส่วนใหญ่ก็จะออกกำลังกายตอนเย็นเพราะตอนเช้าไม่ทันตอนเช้าจะได้ก็เป็นวันหยุดอะพอได้แต่ถ้าวันธรรมดายังไม่สะดวกทุกคนเพราะว่ายังนอนดึกอยู่นะคะ แต่ก็กำลังปรับอยู่การอยู่กับธรรมชาติการที่เราได้เห็นสีเขียวอากาศดีๆอยู่กับน้ำอยู่กับสายลมแสงแดดพวกเนี้ยนี่คือสิ่งที่จะทำให้เรามี vibration ที่ดีนะคะ เช้าวันนั้นก็จะเป็นเช้าวันที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเรานั่นเองนะคะทุกคน อ่ะข้อที่ห้าทุกคนหัวเราะค่ะอยู่ๆหัวเราะได้ไหมคะทุกคนคะอยู่ๆหัวเราะขึ้นมาได้ไหมบางคนอาจจะบอกโหครูมันจะหัวเราะได้ยังไงฝึกค่ะ ฝึกค่ะ หัวเราะเยอะๆหัวเราะแบบไม่มีเหตุผล เวลาที่เราเป็นคนที่หัวเราะเบาๆหัวเราะเก่งๆนะคะมันเป็นเอกลักษณ์นะมันเป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะเวลาที่เราออกมาไลฟ์สดแบบนี้ถ้าเราแบบหน้าบึ้งเนาะคนเขาคงไม่อยากจะดูใช่ป่ะ เขาก็อยากดูอะไรที่มันสบายใจใช่ป่ะ รอยยิ้มเสียงหัวเราะนั่นแหละเป็นการเรียกให้คนเข้ามาดูนะทุกคนอ่าฉะนั้นหัวเราะเขาบอกว่าหัวเราะเอาบ่อยๆอายุยืนใช่ป่ะจริงๆมันไม่ใช่แค่อายุยืนหรอกทุกคนหัวเราะบ่อยๆสิ่งดีๆจะเข้ามาหาความมั่งคั่งจะเข้ามาเอาไหม เรื่องจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะคะอ่า นี่คือสิ่งที่ทุกคนทำได้เลยนะคะ อ่าอันถัดมาทุกคนอ่าเมื่อกี้ครูพูดไปแล้ว คือการออกกำลังกายทุกคนในตอนเช้าการออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกำลังกายในทุกเช้า เราจะรู้สึกดีสุขภาพของเราก็ดีคือร่างกายของเราเนี่ยทุกคนถ้าร่างกายเราดีหมายถึงสุขภาพเราดีด้วยถูกปะ ร่างกายดีสุขภาพดี ชีวิตก็ดีดีจริงป่ะมันก็จะเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ข้อเจ็ดทุกคน แผ่ความเมตตาให้กับทุกสรรพสิ่ง <laughs> อันนี้อาจารย์บัณฑิตเขียนแบบนี้นะ เราเราก็จะได้ความสุขตั้งแต่เช้า จริงๆแล้วอ่ะคำว่าแผ่เมตตาหรือแบ่งบุญก็ได้เนาะทุกคนเนาะ เวลาที่เราอ่ะข้อที่หนึ่งอ่ะที่เรานั่งสมาธิใช่ป่ะ เวลาที่เรานั่งสมาธิตอนที่เรานั่งสมาธิเสร็จแล้วอ่ะทุกคน ให้เราแผ่เมตตาด้วยนะ ให้พลังงานดีๆ ให้ความรักกับทุกสรรพสิ่ง แผ่เมตตาให้เขาเนาะ แผ่เมตตาให้ทุกสรรพสิ่ง ยิ่งเราทำเรายิ่งรู้สึกดี เรายิ่งได้ความสุข นั่นแหละคือสิ่งที่เราได้รับเลยนะคะทุกคน ข้อที่แปดทุกคนนะคะ ฟังดนตรีเพื่อยกระดับหัวใจ คำว่ายกระดับหัวใจก็คือยกระดับอารมณ์ให้ให้อารมณ์ดี ให้อารมณ์สูงนะคะ ฟังดนตรีที่เราชอบ อาจจะเป็นดนตรีบรรเลง อาจจะเป็นเพลงคลาสสิกพวกนี้ได้ แต่อย่าไปฟังเพลงเศร้าๆไม่เอานะคะทุกคน เพลงเศร้าๆไม่ได้นะคะ ข้อที่เก้าแล้วทุกคน ข้อที่เก้าคือ สังเกตความสวยงามรอบตัวคุณ ท้องฟ้าดอกไม้น้ำ มันก็เหมือนกับธรรมชาติเนาะ ก็คืออ่าสมมติอ่ะเราไม่ได้ไปออกกำลังกาย เราอาจจะเปิด หน้าต่างออกไป เนาะ ชมดอกไม้ ชมต้นไม้หลังบ้าน หรือชมสวนเราอะไรพวกนี้ได้ คือการที่เรามองออกไปในสิ่งที่มันสวยงาม โดยเฉพาะยิ่งธรรมชาติครูมองว่ามันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมาได้ คือพลังงานของเราอ่ะมันจะสูงขึ้นมาได้ เพราะเราทำในสิ่งที่เรารักไง ข้อที่สิบนะทุกคน ทานอาหารที่ คลีนสูง เออ ไม่ใช่คลีนสิ ทานอาหารที่คลื่นสูง เออ อันนี้ครูก็เพิ่งรู้นะทุกคน ทานอาหารที่คลื่นสูง อาหารที่คลื่นสูงก็คือผักสด <laughs> ผักสดผลไม้ ผลไม้สด เนื้อสัตว์ อาหาร อาหารทอด อาหารผ่านกระบวนการ กระบวนการอะไรอะ อาหารผ่านกระบวนการ อืม ลด อ๋อ ลดทุกคนขออภัย คืออาจารย์ อาจารย์เน้นเป็น เป็นการทานอาหารที่ มันสด เป็นพวกผักผลไม้พวกนี้ทุกคนนะ อืม ครูก็เพิ่งเห็น เพิ่งอ่าน แล้วก็มาส่งต่อเลยนะคะ ข้อสิบสองทุกคน ล้อมรอบตัวเองด้วยสิ่งแวดล้อม ด้วย ด้วยสิ่งบวกไม่ใช่ คือล้อมรอบตัวเราเนี่ย ด้วยสิ่งบวก เช่น อาจจะเป็นหนังสือที่ดีๆนะคะ สร้างแรงบันดาลใจ เป็นต้นไม้ดอกไม้อะไรพวกนี้ภาพสวยๆนะคะ นั่นก็คือสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ก็คือเราก็จัดเนาะ สมมุติว่าเราอยู่ที่บ้านใช่ไหม อืม ในหรือใน ใน ห้องที่เราอยู่ก็อาจจะแบบจัดสวยๆ จัดบริเวณให้สวยงามให้ดูดีนะทุกคน ให้ดูดีนะคะ ข้อที่สิบสองมีความรัก ในหัวใจความรักและและความขอบคุณคือพลังงานที่ คลื่นสูงที่สุดในจักรวาลคือความรัก ความรักรักด้วยใจรักแบบไม่มีเงื่อนไข รักแบบไม่มีผลประโยชน์ เป็นคลื่นที่สูงมากๆทุกคนนะ อืมโอเค โอเคไหมทุกคนจำได้ไหมคะสิบ สิบสองวิธีที่ครูเอามาแบ่งปันนะคะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ ครูทำอยู่แล้ว นะคะครูทำอยู่แล้วมันมีบางอันที่ครูทำเพิ่มครูก็จะทำเพิ่ม เช่นอาจจะฟังเสียงดนตรีอะไรประมาณนี้นะที่ยังไม่ทำ อย่างอื่นทำหมดแล้วนะคะอืมสำหรับใครนะคะที่อยากรู้ว่าทางลัดทำไงตอนนี้ครูมีคอร์สอยู่นะทุกคนครูมีคอร์สนะคะเจ็ดเคล็ดลับจับล้านแรกผ่านออนไลน์ยี่สิบเอ็ดไลฟ์ไลฟ์สดนะคะครูก็จะสอนวิธีการคือจริงๆอย่างเนี้ยที่ครู เอาของอาจารย์บัณฑิตมาเนี่ยครูก็สอนในคอร์สด้วยอย่างวันนี้สอนโคตรแพงทุกคนนะคะ เนื้อหาหลักๆก็คือมาจากเก้าสิบไลฟ์พันล้านอาจารย์บัณฑิตที่อาจารย์บัณฑิตคัดมาให้ว่าอาจารย์บัณฑิตมีพันล้านอาจารย์บัณฑิตทำอะไรบ้างนะคะ ไม่ได้เกี่ยวนะคะว่า คุณทำงานอะไรเป็นแม่บ้านเฉยๆก็เรียนได้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองได้เพราะหลักๆคือเราต้องเปลี่ยนโลกภายในคือเราต้องยกจิตตัวเองให้สูงนะคะยกจิตตัวเองให้สูง นะคะในคอร์สเจ็ดเคล็ดลับผ่าน จับล้านแรกผ่านออนไลน์ยี่สิบเอ็ดไลฟ์เด็ดนะคะตอนนี้ราคาครูกำลังจะปรับแล้วนะแต่ตอนนี้ก็คือราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ อยู่ถ้าใครสนใจทักมานะทุกคนราคานี้ครูอาจจะให้อีกไม่กี่วันนะคะอาจจะวันสองวันประมาณนั้นนะคะแล้วครูจะปรับราคาขึ้นแล้วนะคะเพราะครูเชื่อมั่นในสิ่งที่ครูมาสอน นอกจากครูจะมาแบ่งปันในสิ่งที่ ครูทำได้แล้วว่าครูทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะ ที่จับเงินล้านได้ในแปดเดือนครูทำยังไงครูมาแบ่งปันในสิ่งที่ครูทำได้แล้วก็เอาเนื้อหาที่ คนพันล้านเขาทำกันนะคะคนร้อยล้านพันล้านหลายพันล้านเขาทำกันนะคะทุกคนทุกคน นะคะเรียนจากอาจารย์บัณฑิตทั้งสิ้นนั่นคือทางลัดนะคะนั่นคือทางลัดใครสนใจทักมานะคะ P I M A I หนึ่งสองแปดแปด นะคะ ไลน์ ไอ ดี เนาะอ่ะหรือถ้าสนใจเรียนคอร์สอื่นก็ได้ครูมีทั้งคอร์สพลังจิตเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตใหม่ quantum jump จูนจิตหรือคอร์สสมาธินะคะคอร์สอ่าล้างพลังงานก็มีนะคะ คอร์สอ่าเป็นการโปรแกรมจิตก็มียังเหลือ self talk นี่แหละทุกคนนะอ่า ครูอยากจะบอกว่าการที่เราเปลี่ยนโลกภายในได้นั่นคือทางลัด นั่นคือทางที่ใช่ อย่ามัวเสียเวลาเดินหลงทางอีกเลยทุกคนหยุดที่จะตาม ไล่ล่าหาเงินหยุดที่จะทำงานเหนื่อยๆได้แล้วนะคะเพราะทางนั้นน่ะถ้าคุณทำงานหนักขนาดนั้นทำงานเหนื่อยขนาดนั้นมันทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยได้ชีวิตดีขึ้นได้คุณคงรวยไปนานแล้วครูก็เช่นกันครูเป็นคนหนึ่งที่ทำมันทุกอย่างใครเขาบอกว่าอะไรดีทำหมดทำควบคู่กับงานประจำไม่เคยทำงานประจำอย่างเดียวเลยชีวิตก็ยังไม่รวยไม่ดีขึ้น แต่พอครูมาเปลี่ยนโลกภายในทุกคนค่ะมันง่ายมากนะคะ ครูถึงแบบโอ้โหจริงๆแล้วอ่ะแค่เราเดินไม่ถูกทางเท่านั้นเองแค่เราเดินหลงทางอยู่นะคะ จักรวาลต้อนให้เราไปจนมุมทุกคนจักรวาลให้เราไปเดินทางอ้อมอยู่แต่ตอนนี้ไม่เดินทางอ้อมแล้วทุกคนนะคะครูเข้าใจเก็ตและก็สร้างผลลัพธ์นะคะจับเงินล้านในแปดเดือนนี่คือสิ่งที่ครูทำได้ครูจะมาแบ่งปันในคอร์สเจ็ดเคล็ดลับ จับล้านแรกผ่านออนไลน์ ยี่สิบเอ็ด Life Date นะคะคุณจะทำอาชีพอะไรอายุเท่าไหร่นะคะ เป็นแม่บ้านไม่มีงานหรืออะไรสามารถเรียนได้หมดเลยราคาตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นครูกำลังจะปรับราคาขึ้นแล้วนะคะใครนะคะที่เห็นคลิปนี้แล้วสนใจทักมาเลย พี ไอ เอ็ม เอ ไอ หนึ่งสองแปดแปด ไลน์ ไอ ดี นะคะ พี ไอ เอ็ม เอ ไอ หนึ่งสองแปดแปด นะคะรีบทักมานะคะทุกคนรีบลงทะเบียนก่อนที่ครูจะขึ้นราคานะคะ คอร์สครูไม่มีปรับราคาลงนะทุกคนนะไม่มีนะไม่มีหรอกมีแต่ราคาขึ้นนะคะอ่ะใครสนใจทักมานะคะ โอเคนะคะทุกคนวันนี้ครูเอา สิ่งที่คนสำเร็จเขาทำมาบอกครูก็ทำเช่นกันทุกคนทำหมดที่เขารู้ทางลัดนี้นะคะในสิบสองข้อที่ครูบอกไปแล้วนะคะคุณชอบแบบไหนทำแบบนั้นหรือถ้ามีทุกอย่างได้ดีไหมดีค่ะทำได้แต่ถ้าทุกอย่างมันเยอะเกินไปก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งที่ คุณทำได้ นะอย่างนั่งสมาธิเราต้องทำอยู่แล้วขอบคุณต้องทำอยู่แล้วนะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์มองธรรมชาติต้องทำอยู่แล้วนะคะสิ่งเหล่านี้เราต้องทำอยู่แล้วนะคะทุกข้อมันเป็นวิธีการที่จะทำให้เรายกระดับจิตตัวเองขึ้นเราจะต้องอยู่ในพลังงานที่สูงๆเท่านั้นนะคะทุกคนเราถึงจะดึงดูดสิ่งที่เราต้องการได้เราปรารถนาความมั่งคั่งเราปรารถนาเงินถ้าเราปรับหรือยกจิตตัวเองให้มันสูงเท่ากับพลังงานเงินไม่ได้เราก็ไม่ได้เงินเข้ามานะคะเงินจะไม่ถูกดึงดูดเข้ามาแต่ถ้าเรายกจิตของเราขึ้นมาได้อยู่ ระดับสูงๆแบบนี้เป็นพลังงานสูงเช่นเดียวกันกับพลังงานเงินพลังงานความสุขพลังงานความมั่งคั่งนะคะเราก็จะได้ในสิ่งนั้น โดยที่เราไม่ได้ออกแรงอะไรด้วยซ้ำนั่นคือทางลัดนะคะทุกคนหยุดที่จะทำงานหนักๆเหนื่อยๆโอ้โหนอนก็น้อย ทำ หลายอย่างนะคะเพื่อ คำว่าเงินตัวเดียวนะคะทุกคนอย่าเป็นแบบนั้นครูเคยเป็นมาก่อนนะคะการทำแบบนั้นถ้ามันทำให้เรารวยเราคงรวยไปแล้วครูคงรวยไปแล้วทุกคนนะเพราะครูทำมันทุกอย่างโอเคไหมฉะนั้น ถ้าคุณเป็นแบบนั้นอยู่ลองนะคะ ฟังอีกรอบหนึ่ง ว่ามันใช่ไหมนะคะในสิ่งที่ครูพูดไปแล้วหรือถ้าอยากพิสูจน์ว่าคอร์สของครูมันเจ๋งแค่ไหนดีแค่ไหน พันกว่าบาทกล้าแลกไหมคะทุกคนกับการที่จะเปลี่ยนชีวิตเพราะในคอร์สนี้ครูสอนยี่สิบเอ็ดวันติดต่อกันแล้ววันนี้ครูให้นักเรียนครูทุกคนไดเอทจิตด้วยนะคะไดเอทจิตก็คือฝึกจิตสิบสี่วันอย่างน้อยนะตามที่อาจารย์บัณฑิตสอนแต่ครูไม่ทำสิบสี่วันหรอกครูทำทุกวันนะคะทุกคนทำไมจะต้องทำแค่สิบสี่วันในเมื่อมันดีนะคะในเมื่อมันดีจะทำทำไมแค่นี้นะคะอ่าใครสนใจทักมานะคะทุกคนก่อนที่ครูจะปรับราคาขึ้นเนาะ โอเคนะคะทุกคนวันนี้ไปแล้วมาสั้นๆนะคะก็ อยากให้เพื่อนๆ นะคะลองเอาไปลงมือทำดู คุณเท่านั้นที่จะรู้ ว่ามันจริงหรือไม่จริง นะคะ มีคนมาบอกเรามากมายครูบาอาจารย์โค้ชครูบาอาจารย์มากมายบอกเรานะคะแต่เราไม่เชื่อเราไม่ลงมือทำชีวิตก็เหมือนเดิมนะคะแต่ถ้าเราเปิดใจนิดนึงเอ้ยลองทำดูสิ เราจะรู้ได้ว่า ได้ด้วยตัวเองว่ามันจริงหรือเปล่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครไม่ได้ขึ้นอยู่กับครูด้วยไม่ได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับครูบาอาจารย์ท่านอื่นขึ้นอยู่กับตัวคุณเท่านั้นโอเควันนี้ไปแล้วรักทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ